สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นคลิปดองนะคะ ทุกคนก็คือ อันนี้เราก็ไปห่อข้าวต้มเนาะ เอ่อ ห่อข้าวต้มใส่ เอ่อ ห่อ เรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยลืม นั่นแหละค่ะทุกคน เขาเรียกว่า ห่อข้าวประดับดินหาญาติ ผู้ล่วงลับไปแล้วอะทุกคน เออ อันนี้ก็เป็นทำรอบสองนะทุกคน รอบแรกเราก็ทำไปแล้ว แต่ว่าจำไม่ได้ว่าได้ถ่ายคลิปลงไหม น่าจะได้ถ่ายอยู่นะทุกคน คลิปเก่าๆทุกคนก็ย้อนไปดูได้นะคะ อันนี้ก็คือมา นั่งห่อข้าวต้ม นั่ง ห่อไปพูดไป อันนี้ก็คือออกมาตั้งแต่เช้านะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน ก็ไม่ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ก็สายอะทุกคน เพราะเราลืม ลืมว่าต้องห่อข้าวต้มเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน พอพี่ทักมาเราก็ออกมา ออกมาห่อเลยนะคะ ระหว่างนั่งห่อไปทุกคนก็คือ อันนี้ก็คือหลานสาวจ้ะทุกคนอยากทำทุกขั้นตอนแบบช่วยทุกขั้นตอนตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำเตรียมใบตอง ก็คือ น้องก็ช่วยทุกขั้นตอนเลยคอยถามนู่นทำยังไงนี่ทำยังไง แล้วก็มาลองทำ เออทุกคน น่าเอ็นดูไหมล่ะหลานฉัน นี่ ทำไปก็ ฉันก็บอกก็สอนไปบ้าง นั่นแหละค่ะทุกคนอยากทำช่วย อยากทำช่วยแม่ช่วย ยายช่วยพี่นะ ทุกคนโอ้ยปีหน้าก็คือมาทำแทนฉันได้แล้ว ห่อไปได้สักพักนะคะ ทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง แล้วก็มากินข้าวก่อนเลยเธออันดับแรก แล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปปั่นใบเตยนะทุกคนก็จะมาทำเป็น ข้าวต้ม เอ่อ ขนมหมกอะทุกคนที่ใส่รอบนี้เราทำแต่ไส้เค็มนะทุกคนน้าเป็นคนผัดส่วนเราเป็นคน ห่อเป็นคนเตรียม แป้งเตรียมอะไรนะทุกคน ทุกคนกินก็คือ <laughs> นี่กบตัวบักเอฟ ก็คือเธอ ฉันก็กินไปได้ ขาเดียว <laughs> แล้วก็เปลี่ยนไปกินอย่างอื่น เธอน้องก็โอ้ยสองขาเอ้ยพากไปเรื่อยคือดองคลิปไว้จนจำไม่ได้แล้วว่า ว่าทำอะไรบ้างยิบยิบย่อยๆก็คือจำได้แต่ เมนหลัก โอ้ย ฉันก็นะ ก็คือ กินเสร็จก็นี่จ้า มาห่อข้าวต้มผัด เออข้าวต้มผัดนั่นแหละทุกคน ข้าวต้มที่เอาข้าวไปผัดใส่กะทิอะทุกคนก็หวานๆแต่เราไม่ค่อยชอบกินหรอกทุกคนแต่ว่า ก็ ทำอะทุกคน เชื่อไหมว่าทำหลายปีแต่ฉันก็ห่อไม่เคยสวยสักทีเออ ห่อไปก็คุยสัพเพเฮระไปนะทุกคน อันนี้คลิปนี้ถ่ายเป็น timelapse มา แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ต้องมาปรับความเร็วเอา เพราะว่าไม่ได้ถ่ายเป็น timelapse แล้วตอนแรกว่าจะพูดสดๆไปเลย แต่ว่านั่นแหละค่ะทุกคนถ่ายมายาวเกิน เฮ้ย สุดท้ายก็มาพากย์ใส่เหมือนเดิม อันนี้ก็ทำมันตรงนี้เสร็จก็ไปห่อขนมหมกนะทุกคน เออ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าได้ถ่ายคลิปมาให้ไหม นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้ถ่าย จบจ้า หลังจากนั้นก็มาเตรียมของจ้าทุกคน ก็ข้าวปลาอาหารผลไม้ของข้าวของหวานเนาะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เราจะได้ห่อง่ายนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือทำห่อสี่บ้านเลยนะทุกคน ก็ทำช่วยกันสามบ้าน อีกบ้านหนึ่งก็ทำไปให้ป้านะทุกคน ป้าก็นี่ป้าก็ยุ่งไม่ได้ไม่ได้มาช่วยทำนะทุกคน แล้วก็พากันทำแล้วก็ไปส่งจ้ะ อันนี้ก็คือเรารีบหั่นนะทุกคน หั่นได้ไม่กี่อย่างทุกคน เพราะว่าต้องรีบเข้าไปทำชิ้นงานโครงการแล้วอะ เพราะว่า เออ ภารกิจรัดกุมเกินคุณนะ นั่นแหละค่ะทุกคน หลังจากอันนี้เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วนะ อาบน้ำแต่งมาถึงบ้านเพื่อนแล้วก็คือฉันก็นั่งดูเพื่อนทำจ้าเธอ เออ เพื่อนชายเป็นคนทำส่วนเราก็ทำแผ่นพับในโน้ตบุ๊กเพื่อนนะทุกคน ก็เราก็มาถ่ายรูปเก็บ เอ่อ บรรยากาศเข้าไป เราก็จะเอาไปใส่เอาข้อมูลไปเพิ่มในแผ่นพับเนาะ เราก็นั่งทำเป็นแบบโปรแกรมเอานะ
ในขณะที่เพื่อนนั่งทำชิ้นงานกัน ให้ทายว่านางตัวดีทำอะไร มาซื้อน้ำถุงจ้าหิวข้าวมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวรอกลับไปกินที่บ้าน ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงฮะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองห้าสิบเก้า เมื่อกี้เพิ่ง ตอนนี้ฝนตกนะทุกคน สบเปือยกาฬสินธุ์ฝนตก เมื่อกี้เพิ่งไปรับพี่ พี่ พี่ผู้หญิงในกลุ่มมาอีกคนหนึ่งนะ แล้วเราก็เข้ามานั่งทำแผ่นพับ ในคอมในห้องเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนทำชิ้นงานอยู่ข้างนอกกัน เราจะเข้ามาทำแผ่นพับในแคนวากัน ตอนนี้ก็ทำไปได้ส่วนหนึ่งแหละ ต้องรอรูปอีก แล้วก็รอข้อมูลนะ ไปทำกันเลยค่ะ
หลังทำชิ้นงานเสร็จฉันก็มาบริจาคเลือดจ้าแม่ เออ บริจาคทุกๆสามเดือนนะทุกคน เออ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ